มาพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาอ่าอยู่กับสลีคือเก่า มื้อนี้สลีอันอันเข้าป่าพี่น้อง อันแท้จริงสลีก็มาอยู่ในบ่อนบริเวณป่าที่สลีอัน ไปมื้อนี้แล้วแต่ว่าสลีบ่ได้ถ่ายคลิปอัน ตอนมา มื้อนี้สลีมาอยู่อันบริเวณอันชายแดน อันชายแดนบ้านอันคืออันสลีมาบ้านแดนสวรรค์ มื้อนี้มาถ่ายคลิปอันกับหมู่คู่ อ่าเป็นไปอันกันเป็นทีมงานหลายคนอันสี่คนห้าคนกับสลี ไกลที่สุดเลยก็คือไกลที่สุดเลยอัน หลายกิโลเมตรเลยพี่น้องจากเมืองพีนไปหาบอนชายแดน คลิปเก่าก็อันคลิปเก่าที่อันสลีลงนั่นก็สิเป็นอัน คลิปเกี่ยวกับอ่างานบุญบั้งไฟ มาในมื้อนี้อัน เข้าป่า นอนป่า คาดว่าอันสินอนสองคืนสามวันทุกคนเลย คลิปนี้อันไปลุ้นนำกันเด้อว่าเรื่องราวสิเป็นได้เข้าป่ามื้อนี้ เอาชีวิตรอดในป่าทุกคน เอามาลุ้นนำกันเนาะอันตอนนี้ตั้งเข็มนอนอยู่ป่า ห่างจากอันชายแดนนั้นอยู่บ่อนอันสลีอยู่ในตอนนี้ ประมาณสิบหรือสามกิโลเมตร สามกิโลเมตรพี่น้อง สิลงไปในห้วยก่อนบ่อนอันน้ำไหลธรรมชาติ อันนี้ก็คือทาง ทางที่เขาไปอันในป่า จะเป็นทางรถจักรนะทุกคนอุปกรณ์นี่เบิ่ง มีหวดแล้วก็มีอันธงเป ลายเต็มเครื่องอันทางล่างก็สิมีอูมีอันผ้าห่ม มีหลายอย่างเครื่องของอันเครื่องใช้ต่างๆเป็น ถ้วยหม้อหลายอย่างทุกคนเลย วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปนี้ให้ พี่น้องหมดสุขุทุกคนได้เห็น อ่าการผจญภัยในป่าหรือเอาชีวิตรอดในป่านะทุกคนเนาะ ไป นี่ทุกคนอันตอนนี้สลีก็มาฮอดอันบอนห้วย อันนี้ก็สิเป็นอันบอนห้วย เขาเอิ้นห้วยหยังก็บ่ฮู้แหละอันเดียวสิถามนายพรานหรือหมู่สลีไปทางพุ่น สลีสิอันข้าม ห้วยไปก่อน ผู้ คิดว่าหมู่สลีอยู่ทางพุ่นแหละ ห้วยน้ำลึกเลยทุกคนนี่ การผจญภัยในมื้อนี้ นอนป่าสามสองคืน คิดว่า เข้าป่าเข้าดงแล้ว คลิปหลังก็ที่เกี่ยวกับงานบุญบังไผ่มามื้อนี้อันเข้าป่าเอาชีวิตรอด นอนป่าทุกคน การหาอยู่หากิน หาของป่าทั่วไปพี่น้องเอ้ยที่หาได้ ปุ๊ ทางปุ๊ ก็สิเป็นป่าดงอันหน้า ปุ๊ บริเวณนั้น เป็นห้วย เพราะว่าช่วงนี้น้ำอันพ้นตกน้ำก็เลยบ่ใสปานใด ไปฮอดบ่อนนั้นหมูสลีตังเข็มก็สิพาอันชมน้ำมันน้ำตกบ่อนงามๆพี่น้องเอ้ย ทางยากเลย ตอนนี้สลีมาหอดบ่อนนั้นน้ำตกบ่อนตังเข็มแล้วทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อนน้ำตกที่อันบ่อนสลีนอนมื้อนี้ใน จุดมื้อนี้ ก็คือทางนี้ก็สิมีอัน นี่ ทีมงานที่ไปนำกันในมื้อนี้ ผู้นี้ก็สิเป็นนายพรานแล้วก็อันผู้นี้ ที่มาในบ้านอันชายแดนนั้น บ้านแดนสวรรค์ทุกคนสองคนมาแต่บ้านแดนสวรรค์แล้วก็ผู้หนึงนั่นเป็นเบาใจทุกคนเนาะ โอเคพี่น้องพี่น้องเฮามาเบิ่งอันวิธีการสร้างบ่อนที่จะ นอนใน มื้อนี้คืนนี้ก็สินอนนี่ เอาพี่น้องเนาะ
เก๊กๆคนที่ก็ยังไม่เกิดจะเปิด น่ารัก โอ้ตุ้มอันอยู่
มาเพชรดิบก็หอมาบ่ อืม บรรยากาศทุกคนเอ้ยบรรยากาศบ่อนที่พักบ่อนนอน ทางคุณก็สิมีอันเครื่องเต็มไปหมดแหละ
เจ้าที่เตรียมบ่อยู่กูบ่นอน
บ่อนนอนก็จะเป็นทางพุ่นแหละ
บ่พากัน
ตอนนี้ในเวลาอันประมาณหนึ่งโมง
อู้บัด
ประมาณหนึ่งโมงเที่ยงๆเกือบจะเข้าสองโมงเลย
ฮ้อน
อาบน้ำก่อน มาพี่น้องมาอันมาหอดอัน ที่พักหรือว่าบอนอันตังเข้มนี่ก็คือเข้มที่อ่า ตั้งในมื้อนี้ นอนอยู่พี่แหละอันแต่ละคนก็สิปลูกอันผูกอู้ มีอู้แต่ละคนอันมีผ้าห่มนี่ อุปกรณ์อันนั้นอันนั้นเป็นอู้สลี อันทางพุ่นก็กินข้าวเบาใจครับ เดี๋ยวสิอันกินข้าวก่อนสลีก็สิกินข้าวอันเฮ็ด อ่าปูอันเต้นกันแล้วถือว่า แล้วซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิผูกอู ในตอนนี้เวลาประมาณอันสองโมงเดี๋ยวสิ กินข้าวแล้วก็สิสร้างที่พักต่อบอนอันนั้นก่อนอืม
ปูปลากิน
เพราะว่าหอยมันจะออกหน่อยใหญ่นะแค่ไหนหอยเด้
หอย
มันใหญ่หอยบน หอยบนยาวๆนะ
โอ้ เขาเอิ้นหอยหยังจ้ะ
มาใส่
หอยหอย
ง่ายเหรอ
ใหญ่ประมาณน้องเขา
อืม โอ้อยู่นี่นะมีมีอาหารก็คือว่ามีหอยลายได้ทุกคน
มันมีการบวมเลย
อยู่นี่มีหอยลายถ้ากลางคืนนี่หอยสิออกลายเพราะว่าเดี๋ยว
ต้มเนาะ
พาเบิ่งตอนกลางคืนสิมามามา มากำลังกินข้าว อืม
เขาขึ้นมือใหญ่เนาะ
กำลังแซ่บอยู่ อาหารก็คือ
มาหลายคนกับม่วนหน่อยนึง
อืม
กินเขาเบานัวหัวมวนพอบ่
เนี่ยเนี่ย เขาอยากได้เยอะอย่าง
ปลาแดกอยู่วะนี่
ปนกันเลย
มาสองคนกับม่วนไปหน่อยนึง
อืม
น่าจะเรียกประมวลหรอ
แซ่บ
นะกินข้าวป่าอาหารป่า
มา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 
ใช้ชีวิตอยู่ในป่าท่านผู้ชมเอ้ย สิหา
แซ่บสุดของกินอยู่ป่านี่แหละ
บ่มี เค เอฟ ซี ดอก บ่มีดอกพิซซ่า มีแต่แจ่วกับ
ปลาลาบ
ปลาร้ากับไอ้ ใบไม้ใบตอง ก็บอก
เจได้ถ่ายคลิปเนาะ
ฮะ
มันก็เจได้ตุ่มหอยตัวนี้ใส่กระบัก
อ๋อสุดยอดแล้ว
แกงปลาฮะ
ลามปลา ลามกบลามขีลามเขียด
อยู่หน้าแล้วพามาพามาอยู่ป่าเนาะ
เปลี่ยนชื่อโอ้เราเปลี่ยนชื่อช่องทุกทุกคลิปก็จะขักเนาะ มาฝากเอ้ย
ซอสบ่โอ้วิดวิดได้อยู่
ครับแล้ว
กำลังอันสร้างที่พักหรือ สร้างบ่อนนอนนั่นแหละเฮ็ดบ่อนนอน
เราดังอยู่นะอย่างที่
ตัดปลายออกหมด
เพราะว่าติดว่าติดโทรศัพท์มันก็ได้
เรื่องนี้ก็ติด คือสิ่งกัน
รวมอยู่เลย
ถ้าว่าฝนตกนี่โอ้ยคือสิ ได้อยู่ตามเบิ่งคันว่าฝนตกแห้งนี่
รวมหายไปเลยก่อน
ก็คือสิบ่ได้เลยพี่น้อง
ฟังคน
ตอนนั้นได้ใจ ตอนนั้นด้วย
เนี่ย
สุดท้ายนะก็ตัดได้ตัดหมดได้
โอ้ตัวนี้
ตัวใหญ่นะก็จะตัดอ๋อ
อีกตัวนึงอีก
นี่แหละพี่น้องเอ้ยการเอาชีวิตรอดอันสร้างบ่อนนอนหรือว่าสร้างที่พัก คันบ่เฮ็ดก็คือสินอนยากเพราะว่ายามนี้ฤดูฝนฝนตก
ตัดตัวนะ
ฝนตกนี่เอาบ่อยู่เลยพี่น้องเพราะว่าพุ่น
เอาตัด
อยู่ถึงกันในลักษณะนี้
โอ้สตาร์เริ่มมาพอเริ่มเป็นเป็นเป็น
นี่
โอ้
อะไรเก็บคืนหรือเปล่าอันนี้ก็ที่นี่ก็อย่างนี้เป็นง่าย
นอนนั่นติดห้วยเลยที่จริงก็ห้วยอยู่นี่โลด
เรายังมีภาระหน้าที่
ไกลๆนี่
คุณต้องเจ้าคิดคิดตัวได้ไหนมาที่พี่เหรอ
แม่นแหละ
ความมาเลยความมาดึงส่วนนั้นส่วนนี้มันความตัวนี้ว่าตัวนี้
แม่นแหละ
ฮะ
ตัด นี่
นอนใกล้ๆกันโลด การที่โมสการ
อืม
บ่แม่นเฮาก็ยังน้อยคือกันนะ
เฮ็ดบ่อนนอน กะสิได้ผูกอันอูลักษณะนั่นแหละนอนอันของไผของมัน อันนายพรานเพิ่นก็ยังบ่ได้มาตอนนี้อันหากินอยู่ เพิ่นก็ออกไปหาหาอยู่หากินนั่นแหละหาปลาหาหยังทั่วไปนั่นแหละเดี๋ยวกับเพิ่นมาบางทีกลางคืนเพิ่นแหละเพิ่นจะได้มา
ปลาทั้งบ้านเราใจ
ตอนนี้อันพวกเราอยู่กันอันสี่คน
โอ้มาเลยนะแบบ
เอาพี่น้องเฉลี่ยก็สิได้ซอยก่อน
ช่วงนี้มาได้นะช่วง
ซอยอันเบาใจเฮ็ดก่อน
ทะเล จะได้ถ่ายถ่ายคลิปให้กูเลยนะ จับโทรศัพท์กูมาแล้วก็กดเลื่อนในหน้าจอนะบ่ต้องกดล็อกก็ได้
อ้าว เบาใจงมห้อยอยู่ โอ้
ตายอยู่
เขาเอิ้นห้อยหยังใจ
น่าจะเป็นหอยทราย
ห้อยสายเนาะโอ้อยู่พี่มันคือว่าใหญ่ซำนี่
ใหญ่มันบ้านเฮาบ่บ่ใหญ่ซำนี้
อ๋อ
ลงมาแม่มาหันกัน
เอาเดี๋ยวโอเคโอเค เดี๋ยวสิลงงมคือกันสิสิลงงมคือกัน ห้อยเด้อทุกคนเลย อันตอนแรกนี่สิได้กินห้อยนี่แหละงมเอาไว้หลายๆโลด อันสิได้แกงหรือ ต้ม เอาพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็ อันสิหาอยู่หากินตามเคยแต่ว่าอันมื้อนี้ งมห้อย โอ้ มื้อนี้สลีก็ไปอันครั้งแรกอยู่บ่อนทุกคนอันมื้อนี้ก็มาอันบริเวณชายแดนบ้านแดนสวรรค์
สวรรค์นั่น
มามื้อนี้ก็มากับเบาใจแล้วก็ทีมงานอันเอ่อมาแต่บ้านอันสองคนสามคนกับนายพราน แต่ว่านายพรานไปหาอยู่หากินอยู่ตอนนี้เพิ่นไปหาใส่หม้องเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าหาหาหาของป่าทั่วไป มา อันสลีอยู่ตอนนี้นอนอยู่บ่อนน้ำตกเด้อทุกคนเด้อบ่อนน้ำตก อันนี้ก็สิเป็นอันบ่อนน้ำตก น้ำตกนี่ชื่อว่าอันคักในทุกคนธรรมชาติ อันอยู่บ้านอันสลีนะบ่ค่อยมีดอกน้ำตกในแบบนี้นะ อันน้ำตกนี่ก็สิคิดว่ามันสิอันขึ้นไปจนฮอดอันชายแดนเวียดนามพุ่นแหละ อยู่พุ่นแหละแต่ว่าบริเวณนี้ อันบอนสลีอยู่นี่ยังเป็นอันบอนดินลาวอยู่อันบอนแดนลาว คันย่างไปอีกอันสองกิโลเมตรนี่ก็สิฮอดบอนอันชายแดนเวียดนามเลยทุกคน มาเมื่อนี้ก็อยู่ในบริเวณนี้ มาอันสลีจะเอาไปห้อยเอาไว้ก่อน คลิปนี้ หอยลายเดี๋ยว Salee สิลงลงงมหอยคือกันนั่นแหละ ว่าสิเห็นลายบ่ อันทางทางทางพุ่นก็สิเป็นอันบ่อนนอนเด้อทุกคน บ่อนตูบบ่อนนอนนั่นแหละบ่อนพักคืนนี้บ่อนนอนคืนนี้ทุกคนเลย โอ้ มาพี่น้องอัน Salee งมหอยก่อนตอนนี้ งมหอยอยู่บ่อนน้ำตก แก่พุ่นลายนะบ่อนนี้เลย
ย่านนี่
ลึกนี่
ไปลงมา
ลงก็ลงแล้วก็
ไปโทรศัพท์ไปก่อนนั่นน่ะ
เออคันมันลึกก็อันนั้นแหละเอาไว้ก่อน
ฮะ
แม่นแล้วคันลึกก็เอาไว้ก่อนลงก้อนแล้วตัวลงก้อนเขาเบิ่งก่อน
ลงของกันหรอ
คันว่าเพียงนี้กูก็ลงแบบลงเลยถ่ายไปเลย อืมเบาใจลงเลยทุกคน ตื่นบ่
อย่างนี้
โอ้ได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 ้เรื่องอยู่ งมหอยงมหอยทุกคนเอ้ยคลิปนี้ อันจะได้กินแรงๆพุ่นแหละอันแกงหรือต้มนี่แหละ หอยนี่อยู่บ้านซะลี่บ่บ่เคยบ่เคยเห็นหรือบ่เคยมีนะทุกคน แต่มีแต่บริเวณนี่แหละนี่ อันที่อยู่แบบนี้
เฮ้ยมึงมึงเบิ่งตามตามซอกหี
อันนี้คือหอย อืมโอ้จับได้โอ้ลุดเลย ไปเลย
ลูกลูกลูก
นี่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  นี่ทุกคน
นี่แบบนี้จะเอาง่ายนี่
นี่นี่นี่โอ้เห็นเลยเนี่ย
นี่แบบนี้จะเอาง่ายนี่
นี่
นี่เด้
น้ำถือถือถือก่อน จับยางเลย
นี่แล้วกันนี่เด้
แมนบ่
นี่นะนี่นี่เด้
อืม อ่าทุกคนอันงมงมอยู่บ่อน้ำตก
บักใหญ่มันตกบ่มันจะงมหมดแล้วเด้อ
เออ
มันมีหรือหมดแล้ว
น้ำตกอ้อมมาเลยเลย
มีร้ายบ่ฮะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ย
โอ้ ตกลงไหลลงมาแต่ผู้
โอ้ เอาตัวใหญ่เนาะนี่นี่นี่ตกเลยเห็นมั้ย โอ้ยตัวใหญ่นี่ โอ้เย็นเลยนะ
นี่นี่อาจารย์
อ่ะ อ๋อนี่ก็มันใหญ่ไม่ลก
โอ้
อ่ะเมื่อเดียวนะครับ
แกงนี่พันแกงนี่รสชาติ
อาบไม่เดียวเราไปเย็นเลย
โอ้เย็นอยู่บ่อนนี่น้ำเย็น
อาบไม่เดียวก็หนาวแหละ มันมีกี่น้ำมันตามป่าเนาะเออมันตายอยู่ที่ตาย
บ่อยู่อยู่อยู่หนองใครอยู่
นี่ก็จะลาย ยัดมันเลิกยัดมันเลิก โอ้เย็นเนี่ยเย็นนะ
นี่ นี่คือหอย โอ้ ซื้อยากนะ ของเบาใจนั่นแหละได้ลาย
โอ้โหเย็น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  ลงลุ่มแถวลุ่มแถวแถวใส่มอมลงมาดอกครับ
มา สลีชีขึ้นไปบนนี่ ปอเป็น เป็นบ่อนน้ำตกทุกคนเอ้ยประมาณนี้ อันอยู่บนในบริเวณนี้ก็คือสิมีป่าอยู่ เพราะว่าอยู่พี่นะห่างไกลจากบ้านอ่า ห่างไกลจากอันชายแดน อยู่บ่อนสลีอยู่ตอนนี้นั้นหลายกิโลเมตรเลยทุกคนเลย อันเท่าตามที่สลีเดาก็สิประมาณอัน สิบกว่ากิโลเมตรสิบสามกิโลเมตรประมาณนี้แหละทุกคนเลย อันห่างไกลจากบ้านหลายกิโลเมตรทุกคน อันสลียืนอยู่บอนสูงตอนนี้แนมลงอันวิวเห็นมาเลยที่บอนอันตูบที่นอนในมื้อนี้ ของพี่น้องเนาะเบาใจงมห้อยอยู่มามื้อนี้มาผจญภัยหรือมานอนป่า อันคาดว่าสิได้นอนอัน สองคืนสามวันทุกคนเลย ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปว่าสลีอันสิถ่ายได้อยู่บ่เพราะว่าอันอุปกรณ์ที่จะถ่ายก็คือ ต้องดำเนินด้วยการอันมีอันไฟหรือว่ามีแบกไล่จังถ่ายเพราะว่าสลีเอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อทุกคนเด้อคลิปคลิปนี้ อันไอายเพิ่นก็กำลังอัน ได้ห้อยอยู่อันสิได้กินหรือว่าสิได้แกงตอนแลงอาหารยามแลงเนาะทุกคนเนาะ พุ่น ฝั่งพุ่นบ่อนนอน เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เป็นเรื่องราวอันวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน การเอาชีวิตรอดการหาของป่าทั่วไปในป่าเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮาว่าใดๆก็นี่แหละวิถีชีวิต เออสลีลงไปบ่อนต่ำก่อน อันสลียืนอยู่บ่อนสูงๆตอนนี้ อันทางพุ่นมีอันหนึ่งเข่า มื้อนี้นะถืออุปกรณ์หลายอย่างเลยทุกคนเลยมีหวดมีอันหม้อนึ่งมีผ้าห่มมีอู่หลายสารพัดทุกคนเลย ผู้ มีลายอันมีหลายแนวที่เกี่ยมเครื่องของต่างๆหลายอย่างเพื่อจะเอาไป อ่าการอยู่การกินก็ต้องมีอุปกรณ์ หลายเด้อทุกคนเด้อถ้าเฮ็ดกินก็ คือสิยากแหละถ้าว่าบ่มีอุปกรณ์ครบ การที่เราเดินทางมาก็เพื่อสิฮอดนี่ก็เส้นทางก็มาฮอดพี่ก็บ่แม่นง่ายๆทุกคน ทางยากได้ทุกคน อ่าบืนภูลงภูหลายแนว อันนี้เป็นพืชผักอันอยู่ในบ้านสลีนี่บ่ค่อยบ่ค่อยมีนะทุกคน บ่ค่อยเห็นเลย อันอยู่พี่อันมีพืชผักแบบนี้ อันสลีก็บ่ฮู้ว่าว่าเป็นชนิดใดแต่ว่าบ่อันบ่เคยเห็นนะนะ คำว่าในแบบนี้นี่นี่แบบนึงนี่ อันนี้นี่อยู่บ้านอันสลีนี่มีอยู่แบบนี้นี่ เขาเด็ดเอาหยอดเนี่ยเอามาแกงหรือเอามาต้มแบบเอากินดิบก็ได้ ใส่ปลาแดกนะทุกคน เดี๋ยวอันสลีสิลองไปหาเบิ่งเนาะ สิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ว่ามียอดที่อันกินได้บ่อ่อนๆนะกินได้นะทุกคน บ่บ่บ่ค่อยเห็น มาบ่อนนั้นนอนบ่อนที่พัก อันนี้ก็สิเป็นข้าว ข้าวที่อันแช่น้ำไว้เพราะว่าสิเอาไปอาลามหรือว่าเฮ็ดกินนั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงหรือตอนค่ำๆพุ่นแหละจังได้กิน มามื้อนี้ก็อุปกรณ์หลายอย่างอันนี้เป็นกระบังไม้ ไม้ผางไม้ไอ้ไม้กระพุ้งบ่ไม้กระพุ้งคือชื่อว่าไม้กระพุ้งเนาะพี่น้องเนาะลำใหญ่ได้นี่เด้ อ่าเพื่อสิเอาอันไปล่ามอันอาหารหรือปรุงอาหารเอาเฮ็ดหม้อเฮ็ดถ้วยอะไรทุกคนเลย อันนั้นก็สิเป็นบ่อนนอนในมื้อนี้ อันเบาใจกับอันอายเพิ่นกำลังหาหาอยู่หากินอยู่ ทางนี้อันต้มน้ำ ต้มน้ำกินได้ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นห้อยที่ว่าสลีว่าห้อยอะไรนี่ อันนี้คือห้อย มาแต่คนมาอันบ่อนนอนอันเดี๋ยวสลีจะอันสิพาไปเบิ่งอันบ่อนนอน บ่อนอันบ่อนนอนมื้อนี้ก็คือ อยู่นี่ นอนอยู่นี่เอาอันผ้าบัดสองพื้นมากลางในบริเวณนี้ คำว่าฝนตกเนี่ยก็คือสิได้อยู่ดอกคันว่าฝนตกแห้งเนี่ยจากอันคือสิบ่อยู่แหละ นี่มุงหลังคาในประมาณนี้ ประมาณนี้ทางบนนั่นเป็นบ่อน้ำตก ที่บ่อนสลีเก็บหอยงมหอยแหละ เอาคลิปนี้ถ้ารุ่นอันยังคลิปอันที่สองเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สลีลง ยามมองที่อันสลีใส่ได้หันได้ สลีใส่มองที่สลีใส่
เราก็ได้ที่ ปลาหักข้อปลาโอ้เนาะมันมีอันเขาเบื่อเนาะ อ๋อมันมีกระโดนมันเด้
หมูสลีมาแต่ยามมองเลยพี่น้องอันสลีใส่ไปตอนกี้นี่แล้วก็เพิ่นกำลังมาแต่ยามมองอันเพิ่นจับในธงดำๆนั่นปลาหรือว่าห้อยนี่เดี๋ยวเฮาลุ้นนำกันเบิ่งนำกันคือสิแม่นปลาแหละตามเบิ่งหรือว่าห้อยใหญ่บ่เบิ่งดู
ปลาน้อย
มองได้ถึกนะมอง
มองใกล้สิฮอดตาดน่ะ
เออเออ
มีแต่บอนเดียวหั่นแหละถือ
แสดงว่ามีอยู่ป่าอยู่บ่นะนี่ถึกอยู่เลยทุกคนเออป่าอยู่พี่ลักษณะนี้คือใหญ่คักได้ป่านี่
โอ
ป้ลาซิวปลาหยังเอิ้นใจ
ได้แค่นี้ปะ ตอนนี้แล้ว เออ
อืม
มีแต่ด่างเดียวหนึ่งที่ได้ปลานะ
ได้ได้อยู่ใส่ลุ่มนะ
ได้
ปลา
ใกล้สิฮอด
อยู่เลย
ถึกมอง
ตาดหั่นเด้
อืมตัวตัวตาดนั้นบ่ได้
อืมมีห้อยอันนี้ป่าหยังนี่
บ่ได้ บ่ได้จักโตเลย
ปลาจระเข้
เออ
ปลาจระเข้
อืม
ใหญ่เลย
อันภาษาชนเผ่าบ่รู้ว่าปลาตีบ
ปลาอาตีดชนเผ่าบรูว่าปลาอาตีด
โอ้ยปลานี่
มันใหญ่หมดแม่แล้วบ่ปลานี่ยังติเนาะ
ยังโอ้ใหญ่ไดสำคัญ
ซ้ำ โอ้ยบ่แม่นติเฮ้ย
บ่ฮอด
อันนั้นมันเป็น
โอเคได้
ปลาบ่อันนั้นมันเป็น
ครับแจ้งครับในโทรศัพท์แต่กันเนาะดูโอเค
เฮาก็เจ้าของก็
ต้องมาปิดเนาะเรียบร้อยเฮียครับผมมาที่เจ็ดโมง
เสียงโหยหวนก็มี
เอาละพี่น้องอันหลังจากอันที่ซีรีส์อันถ่ายคลิปอันเข้าป่าในมื้อนี้ก็คืออันตอนนี้ซีรีส์ก็ อ่านั่งท่าอันค่ำแล้วก็นอน อันสิหาอยู่หากินตามนี่แหละอันซีรีส์ไปใส่หมองแล้วแต่ว่าอันซีรีส์บ่ได้ถ่ายคลิปแต่พี่น้องอันถ้าเบิ่งอันตอนเช้ามื้ออื่นสิได้ยามที่ ยามแล้วก็ซีรีส์ก็สิได้ถ่ายบางทีคลิปนี้เอาแล้วรุ่นไปนำกันแล้วพี่น้องเนาะ อันคลิปนี้เฮาอ่าหยุดส่ำนี้ก่อนแล้วก็สิต่ออีกคลิปนึงเป็นมื้ออื่นเป็นอันสองคลิปหรือสามคลิปอันซีรีส์ก็พยายามสิ ถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เห็นอันวิธีการเอาชีวิตรอดในป่าหรือการอันเข้าป่านอนในป่าในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ อันเรารุ่นไปนำกันอันตอนนี้อันในเวลาอันหกโมงค่ำแล้วตอนนี้มืดแล้วก็อันนี่ก็สิได้จบอันคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้องเจอกันไหมเป็นคลิปที่สองหรือเป็นคลิปที่สามอันถ้าว่าซีรีส์มีโอกาสถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า